สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าถ้าผมใช้แม่พันธุ์เป็นหมูแกะห้าตัวเนี่ยไปผสมพันธุ์กับหมูพิเศษสี่ดาวแล้วก็สามดาวจะมีโอกาสได้หมูพิเศษตัวไหนบ้างแล้วหมูที่เราจะผสมพันธุ์วันนี้ตัวแรกคือหมูแกะขนปุยสี่ดาวนะแล้วก็ตัวที่สองจะเป็นหมูบินทองคำสี่ดาวนะครับแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นหมูเจสันสามดาวนะแล้วก็ตัวที่สี่จะเป็นหมูจอมโจรพิเศษสามดาวนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหมูธรรมดาเลยนะตัวที่ราคาถูกที่สุดในเกมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโอกาสได้หมูพิเศษหรือเปล่านะแล้วก็หมูทั้งห้าตัวของผมที่เป็นหมูแกะเนี่ยคือผมทำการปรับยีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปผสมพันธุ์กันเนี่ยสิ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือยาบำรุงครรภ์ห้าขวดนะครับเพราะว่าผมต้องการหมูพิเศษสองตัวในการผสมพันธุ์ครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นผมผสมพันธุ์ห้ารอบผมก็จะได้หมูพิเศษสิบตัวนั่นเองนะครับก็ไปผสมพันธุ์กันเลยนะครับแล้วก็ตัวแรกที่เราจะผสมพันธุ์วันนี้ก็คือหมูแกะขนปุยนะก็กดผสมพันธุ์ไปเลยนะครับแล้วก็เลือกชนิดพันธุ์ของหมูนะ แล้วก็เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับจะเจอคำว่าหมูแกะขนปุยนะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดผสมพันธุ์ไปเลย ก็หลังจากที่เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับก็หมูของเราจะขึ้นว่าตั้งท้องนะซึ่งก่อนที่เราจะทำการเร่งคลอดเนี่ยขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการบำรุงครรภ์นั่นเองนะครับก็กดที่ขวดยาแล้วกดใช้งานไปเลย ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ผมใช้น้ำยาเร่งคลอดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้หมูพิเศษตัวอะไรนะครับก็เป็นน้องหมูเสือสองตัวนี่เองนะครับเดี๋ยวผมรีบให้อาหารน้องก่อนนะเดี๋ยวคนอื่นมาขโมยนะ สำหรับใครที่มีน้ำยาเร่งโตนะครับแนะนำว่าให้ใช้น้ำยาเร่งโตดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องหมูยังเล็กอยู่เนี่ยเวลาที่หิวอีกรอบเนี่ยสามารถโดนขโมยได้นะครับก็ใช้น้ำยาเร่งโตกับน้องปลอดภัยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมพันธุ์น้องหมูตัวที่สองกันเลยนะครับก็ตัวที่สองจะเป็นหมูบินทองคำนะ ก็ในบรรดาเพื่อนของผมนะครับไม่มีใครมีหมูบินทองคำสักคนนะครับแล้วก็จะขยับจากหมูสี่ดาวลงไปเป็นหมูสามดาวนะครับซึ่งหมูที่เราจะผสมพันธุ์ตัวต่อไปเนี่ยคือหมูเจสันนั่นเองนะครับก็กดที่หมูเจสันแล้วก็กดผสมพันธุ์ไปเลย หลังจากที่เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะก็คือใช้น้ำยาบำรุงครรภ์นั่นเอง ก็กดที่ขวดยาบำรุงครรภ์นะครับแล้วก็กดใช้งานไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายของเราที่ทำเหมือนเดิมก็คือใช้น้ำยาเร่งคลอดนะก็หมูที่เราได้ก็คือหมูจอมโจรนั่นเองนะครับก็คือหมูแกะผสมพันธุ์กับหมูเจสันนะครับออกมาเป็นหมูจอมโจรนะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมให้อาหารน้องนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาเร่งโตนะถ้าใครมีแนะนำว่าให้ใช้น้ำยาเร่งโตดีกว่านะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับเราจะผสมเป็นหมูบินทองคำนะครับแต่ว่า ในบรรดาเพื่อนเราเนี่ยไม่มีหมูบินทองคำสักคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยขาดหมูสี่ดาวไปหนึ่งตัวนะครับเราจะขยับจากสามดาวที่เหลืออีกหนึ่งตัวเนี่ยลงมาเป็นหมู Highland Cow สองดาวแทนนะเพราะว่าหมูบินทองคำเนี่ยไม่มีในบรรดาเพื่อนเลยนะครับก็ ตอนนี้เราจะผสมพันธุ์ทั้งหมดเป็นหมูแกะขนปุยนะครับพิเศษสี่ดาวแล้วก็มีหมูเจสันพิเศษสามดาวแล้วก็มีหมูจอมโจรพิเศษสามดาวนะครับแล้วก็อีกตัวที่สี่ที่เป็นหมูพิเศษที่เราจะผสมพันธุ์ก็คือหมู Highland Cow นะ ก็ไปผสมพันธุ์หมูตัวที่สามกันเลยนะครับกับหมูจอมโจรนั่นเอง หลังจากที่เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนเดิมของเราก็คือการบำรุงครรภ์นั่นเองนะครับก็ก็กดที่ขวดยาบำรุงครรภ์แล้วก็กดใช้งานไปเลย สำหรับใครที่มียาเร่งคลอดนะครับก็เหมือนเดิมครับกดเร่งคลอดใช้งานไปเลย หลังจากที่เราเร่งคลอดเสร็จแล้วนะครับหมูที่เราได้ก็คือหมูเจสันนั่นเองนะครับก็คือหมูแกะผสมพันธุ์กับหมูจอมโจรได้เป็นหมูเจสันนะ เพื่อนๆคนไหนที่เอาไปทำตามแล้วได้หมูแบบไหนเนี่ยอย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ เราก็ไปต่อกันเลยนะครับกับหมูตัวที่สี่นะครับก็คือหมู Highland Cow นะ ผสมพันธุ์เสร็จนะครับก็ขั้นตอนท้ายของเราก็คือบำรุงครรภ์นะ ก็หลังจากที่เราใช้น้ำยาเลี้ยงคลอดนะครับหมูที่เราได้ก็คือตรงตัวเลยนะคือหมูแกะผสมพันธุ์กับหมู Highland Cow ก็ได้เป็นหมู Highland Cow เลยนะก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมให้อาหารน้องแล้วก็ใช้น้ำยาเร่งโตนะ เราก็ไปต่อกับหมูตัวที่ห้ากันเลยนะครับหมูตัวสุดท้ายคือหมูตัวที่ราคาถูกที่สุดในเกมนะครับก็คือหมูอ้วนดั้งเดิมนะครับก็ก็ผสมพันธุ์ไปเลยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าหมูที่ปรับยีนเนี่ยผสมพันธุ์กับหมูธรรมดาที่ไม่ใช่หมูพิเศษเนี่ยมีโอกาสได้หมูพิเศษตัวไหนบ้างนะครับ หลังจากบำรุงครรภ์เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้น้ำยาเร่งคลอดเลยนะ ก็หมูที่เราได้นะครับก็คือหมูสตันแมนนั่นเองนะครับก็เห็นมีคำถามในคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าถ้าเราใช้ปรับยีนผสมพันธุ์กับหมูที่เป็นหมูธรรมดาที่ไม่ใช่หมูพิเศษเนี่ยมีโอกาสได้หมูพิเศษไหมก็คือได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปทำตามแล้วก็ได้หมูพิเศษตัวไหนบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย